เครื่องเรียกคิว Q16 WBCT 6810 รุ่นนี้มี 2 สีให้เลือกเลยนะ ถ้าเป็นสายหวานแล้วก็ห้ามพลาดกับสีนี้ด้วยเด็ดขาดสีม่วงเรียบหรูดูแพงเหมือนลูกคุณหนูฉีดชาแนล Number 5 วางในร้านอาหารหรือร้านคาเฟ่บอกเลยว่าสวยจึ้ง
Wow.
หรือถ้าใครชอบแบบเท่ๆ cool ๆสายมินิมอลหน่อยบอกเลยว่าสีเทาเนี่ยเหมาะมาก เพราะว่าน้อยแต่มากเรียบแต่โก้เกินคุณนะ วางในร้านบอกเลยว่า cool สุดๆ และในส่วนของขั้นตอนการใช้งานก็ง่ายมาก เพียงหยิบแผ่นคิวที่ต้องการให้ลูกค้า จากนั้นกดเบอร์ที่ต้องการเรียก เมื่อกดเรียกแล้วจะมีเสียงแจ้งเตือน ไฟกระพริบและระบบสั่นปิดการแจ้งเตือนที่ปุ่มด้านข้างของแผ่นเรียกคิว และเสียบกลับไว้ที่แท่นคิวเหมือนเดิม นอกจากมี 2 สีที่เลือกแล้วก็ช่วยเรื่องคิวได้ด้วยนะ ใช้งานง่ายสุดๆ พร้อมราคาสบายกระเป๋าสาย save งบเรามีขายแยกให้8คิว 2,250 บาทเท่านั้น ส่วนใครไม่สนงบเนี่ยเหมายกเซ็ต16 คิวจุกๆ ไปเลย 3,590 บาท ใครสนใจทักแชทเพจหรือกดลงตะกร้า Shopee และ TikTok Shop ของเราได้เลย